สวัสดีค่ะเพื่อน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 ชาว Socialcam สุขุสุคนสุบอนสุบอนเดจักเดอมาพบกับดิฉันนะคะนางสาวปารมีเสียงอีสานบารำซิงเด้อค่ะ <laughs> ว่าซื้อกูก็เป็นตะมวนเดี๋ยวสู <laughs> โอเคค่ะก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะคนที่ผ่านเข้ามาและผ่านออกไปนะคะคนที่เห็นไลค์กูแล้วก็ไม่กดไลค์นะคะโอเคค่ะไม่ว่ากันนะคะพอดีว่าเบ้าหน้ากูสวยนะคะมีบางคนบอกว่ากูมั่นนะคะมักที่ปามั่นนี่แหละเพราะว่าสันหมาโอ้ยเนาะสวยอ่ะว่าไปตามนั้นนะคะบางคนบอกว่าชอบที่พี่ปาเซ็กซี่โอ้ยเซ็กซี่มองไหนนะ <laughs> มันเน้นออกมาสั้น <laughs> บางคนบอกว่าชอบพี่ปาที่พี่ปาเป็นคนน่ารักนะคะโอ้ยน่ารักสาบน้องค่ะ <laughs> โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆคิดถึงคิดทอดกันซื่อๆนี่ละก็เลยมาอัด Socialcam นะคะถึงจะไม่มีคนกดไลค์ถึงจะไม่มีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะกูมีความสุขของกูนะคะเออเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนที่เข้าใจว่าสวยไงเออสวยไงอยากจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเหมือนเอ่ออยากจะเป็นเหมือนพี่เอใสบ้างสิบแปดบวกอะไรประมาณนี้เออเออโอ้ที่แบบมีคนติดตามเขาเป็นพันเป็นแสนเป็นหมื่นคนไอดอลกูเลยนะคะแม่ใจบดีนะคะโอ้ยกูมักขนาดไอ้สัว <laughs> อีกคนนึงค่ะไอดอลพี่ปาเหมือนกันนะคะคนนี้พี่เพชรปากปาราหน้าเป๊ะนะคะอืมอันนี้กูมักที่สุดเด้ออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นตาหักตาสร้างคักไหนวะเออก็อยากจะเป็นเหมือนพี่เพชรบ้างอะไรบ้างนะคะที่มีคนอัดคลิปมาให้นะเป็นคนกดไลค์มาให้แต่กูกูคงเป็นได้ยากค่ะเพราะว่ากูหน้าไม่เป๊ะนะคะเออจะทำอะไรก็ให้เกียรติใบหน้าแล้วก็โบรวงบนหัวกูด้วยนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ไม่อ่าก็ไม่ได้สวยนะคะแต่ขอขอบคุณนะคะผมสวยสวยงามเนี่ยขอบคุณอัปปีซาลอนนะคะผมไม่ขาดผมไม่ไหม้ผมไม่ยองผมไม่หยิกนี่ไม่ใช่อัปปีซาลอนนะคะอืมทำสกุปื้มนะคะ <laughs> นะคะทุกคนมีรอยยิ้มนะคะอย่าไปเครียดมันนะคะการหน้าที่การงานก็เครียดอยู่แล้วปัญหาแต่ละอย่างเข้ามาในชีวิตก็เครียดอยู่แล้วอย่าไปเครียดมันค่ะทำให้ชีวิตมีความสุขซะดีกว่านะคะเข้าวัดทำบุญทำทานนะคะฟังศีลอ่ารักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะจะให้ชีวิตเราเบิกบานจิตใจแล้วก็แจ่มใสนะคะอืมบ่ต้องมาแนมฉันดอกผู้ชายนั่นนะผู้ชายมองได้ผู้หญิงอย่ามองนะคะเพราะว่าพี่ปาเองเป็นคนที่ชอบผู้ชายนะคะเออมีบางคนยังงงไหมครับว่ากูไม่ใช่ผู้หญิงนะคะกูเป็นกระเทยนะคะโอ้ซาสัวคือเป็นตังซีเอ่อเขาว่าผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวชะนีไม่มีกระเจียวยืนเยี่ยวก็ไม่ได้นะคะ <laughs> เปิดใจเกินไปหรือเปล่าจ๊ะเออ เออโอ้ยเพิ่งจบไปวันนี้แม่สูทุกคนต้องพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ทองเนื้อก้าวโอ้ยมักคักมักแน่มักพี่นุ่นวรนุชมาสูสูมักอีหลีอีหลอมักคักมักแน่ปักโผดมักโพโอ้ยพี่นุ่นเล่นสมบทบาทมากแม่สูเป็นลำยองเอาเป็นสกุเกียรติเลยแม่สูโอ้ยแต่ก่อนเป็นนางเอกนะพอมาเล่นบทบาทนี้แม่กูก็ไม่กูไม่ได้อะไรมากหรอกแต่กูเกลียดนะ เป็นเรื่องของละครไปนะคติสอนใจก็มีอย่าไปดูแง่ลบอย่างเดียวละครเป็นคติสอนใจนะบางคนดูไปแล้วคิดไม่ได้ก็เออเอาตามละครไปก็ชีวิตก็เป็นเหมือนละครนะมีทั้งดีแล้วก็มีดีนะแต่ว่าลำยองเนี่ยนะครับเป็นอีก character หนึ่งเป็นอีกบทบาทหนึ่งของคุณนุ่นวรนุชนะให้เรามองที่ผลงานการแสดงนะเขาเป็นนักแสดงนะที่เขาแสดงออกมาที่สมบทบาทเขาเรียกว่ามาออกมาจากข้างในนะครับแต่ว่ากูกระดิตุนบอกว่าเสลือแบบว่าสูนอโอ้ยคนเอียคือมาเที่ยวคักเที่ยวโพดสูมีลูกสองคนสามคนสี่คนมาสั่นแหมออกลูกเป็นคอกไม่สูโอ้ยแต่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 จะเป็นจังซีนี่โอ้ยกูว่าดูจะเป็นนุ่นเนี่ยสู <laughs> ผัวคนแรกก็รอผัวคนที่สองก็แจมผัวคนที่สามก็เล่าใจผัวคนที่สี่นี่อืมถอดเสียย่างพานนี่กูกูขึ้นข้างว่าซื้อเลย <laughs> โอเคโอเคไม่มีอะไรมากนะคะอยากจะมาบอกโอ๊ยคันหัวอยากจะมาบอกทุกคนว่าคิดถึงนะคะถ้าเกิดใครอยากติดตามก็ติดตามเลยค่ะนะมีพี่ปาเป็นยันกันผีก็ได้นะคะเออผีเจอผีผีไม่กลัวกันนะคะโอเคขอบคุณลูกสาวทุกคนนะคะที่ส่งไลน์ทักไลน์มานะคะกดไลค์อินสตาแกรมกูว่าสั้นเหนียโอ้ยมีรอยรูปกดรอยรูปไม่สูเหนียโอ้ยกดจะซื้อกดจะซื้อได้ทั้งกดทั้งยำทั้งกดทั้งยำโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจะเด้อทุกกำลังใจนะคะวันนี้มาในธีมสีฟ้านะคะโกสีชมพูนะคะแต่วันนี้มาในหน้าของยาย่านะคะ <laughs> ยาย่าเหมือน <laughs> เออนะคะกูสื่อของกูนะคะแล้วก่อนก่อนจากกันนะคะก่อนจากกันขอขอบคุณนะคะที่พี่ปาสวยๆอย่างนี้ปากินยาสตรีตัวค่ะยาสตรีเบนโรตาตะขาบคาบดาบไปปาดคอกะหรี่ของแท้ของจริงต้องมีตากะหรี่คอขาดอยู่ข้างซองนะ <laughs> คิดไปได้ยังไงก็กูแหม่ <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียเฮียก็บินได้บริการอย่างหมารักษาคุณอย่างทาสค่ะโอเค ก็มีมีรายการเทเที่ยวไทยเป็นไอดอลอยู่แล้วนะคะขอขอบคุณนะคะโอ้ยสวยทันซูสิบว่าทันซูสิบว่าติดตามกูแล้วนี่ไปกดติดตามชาวบ้านเขาเป็นพันสองพันนะคะแต่มีคนติดตามกูกลับมา follow กูกลับมานะคะสี่สิบเจ็ดคนขอบคุณนะคะอืมอิจฉานางจีจี้จังไรนะจ๊ะอ่า หน้านางก็สวยแล้วก็เป๊ะเวอร์แต่คนก็มีแต่นางก็มีคนติดตามนางนะแต่น้องชอบน้องเขาร้องเพลงมากเลยนะคะเออของเพลงมวลนะคะลมพัดตึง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 ว่าสันเนี่ยโอ้ยพี่มากไม่สูรอเมียพี่ผือเลยไม่เคยได้ฟังพี่ก็ไม่เคยได้ฟังเหมือนกันพี่เป็นคนพี่เป็นคนไม่ชอบฟังหมอลำนะคะอืมอย่าพี่ได้ยินนะครับถ้าพี่ได้ยินนี่นะอืมมาเถอะบัวพันกับบัวพันโดดกูเต้นนะฮันอย่างเดียว <laughs> โอเคค่ะก็จะปีใหม่แล้วนะคะทำงานตั้งใจเก็บตังค์ให้ที่บ้านนะคะแล้วก็ปีใหม่อะค่ะก็อย่าลืมนะคะกลับบ้านนะคะไปไปหาคนที่เรารักนะคะเพราะก็ขอฝากว่าเราอยู่ในกรุงเทพเราอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเราใช้ชีวิตเนี่ยนะคะเราก็ใช้ชีวิตอยู่บนอยู่อยู่อยู่บนสติอยู่บนอยู่บนความคิดที่ลึกคิดได้นะฮะอย่าทำอะไรก่อนคิดอย่าวู่วามอย่าอย่าเอาอารมณ์มาเป็นบรรทัดฐานนะฮะก็เนี่ยให้เรานึกถึงคนที่เรารัก ให้มากๆนะวันนี้พี่ปาเองขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกทุกคนนะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงนะจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ว่ากันไปนะคะถ้าอยากให้พี่ปาทำคลิปแนวไหนอยากให้พี่ปาเป็นใครบอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดให้ถ้ามีถ้าถ้าทุกคนมีรอยยิ้มเห็นพี่ปาได้มีความสุขยอมรับยอมทำให้ฟังยอมทำให้ดูนะคะท่านใช้กูห้องมาลำไปฟังกาบอกแล้วสัว <coughs> พี่กับเป็นคนที่เสียงไม่ค่อยดีปานใดนะแต่ได้ห้องให้ฟังในห้องให้ฟังได้อยู่นะคะ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณน้องไอซ์ขอบคุณน้องตั๊กขอบคุณน้องตุ๊ตู่ขอบคุณน้องมิ้วขอบคุณน้องเพียวขอบคุณน้องอุ้มขอบคุณน้องแก้มขอบขอบคุณน้องน้องอ๋องขอบคุณน้องหยกโอ้ยขอบคุณหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้พูดถึงนะคะที่ทักไลน์มานะคะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณลูกค้าสุขุสุขคนเด้อสัวบ๊ายบายสวัสดีค่ะ